สวัสดีครับวันนี้ก็สิพาออกมาออกล่า หนูครับพี่น้อง ไม้ผมมันไม้ปลาถูกครับ ทำเลเป็นปลาถูกหนาสั้นตอกอยู่มาแรกนี่ครับ เป็นปลาหญ้าขนเน ผสมกับปลาถูกนะครับหนาสั้นหนูครับ อ้าวมื้อแรกถามมาเมืองนำกันครับว่าสิเป็นจังไดครับ ถามมาลุ้นนำกันครับส่วนเมื่อวาน6 โมงกว่าๆแล้วครับใส่แล้วครับ สวัสดีครับ
ตอกเม็ดแตงครับพี่น้อง เม็ดแตงครับเข้ามา3ตัวครับ ยิงตัวหนึ่งปืนตีเอาอีกตัวหนึ่งครับผมโหตอกทิวไทโซ่ครับผม โคตรหมานครับตอกเม็ดแตงโอ้โหเดี๋ยวสั่งเพิ่มอีกครับผมนะ สั่งมาไว้เลยครับเนี่ย นี่ครับร้องอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นร้องในป่าอีกตัวหนึ่ง โอเคครับไปกันต่อเลย
สวัสดีครับ รอบดึกๆครับ รอบประมาณ3 ทุ่มครับพยายามได้2ตัวครับ ย่าง ตำใส่บุกม่วงครับพี่น้อง มาเด้อใครมาทางนี้กินข้าวแลงครับมากินด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คืออากาศเช้าๆครับ อยู่ในป่าในดงครับ มีแต่ยุงครับ ยุงกันหลายข้างๆทะเลนี่ครับหากินหนูข้างทางทะเลนี่ครับ บ่ต้องไปไกลแล้วครับ หนูปลาอ้อยก็เบื่อแล้วครับ หนูปลาสับปะรดก็เบื่อแล้ว มาหากินหนูปลาทูบแทนครับข้างๆทะเลนี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ1 2 3 4 4เต็นท์ครับ มา4คนครับ มากับสั่งปุ๋ย มุยไฟครับ มื้อเช้าก็ดังไฟกินกาแฟครับพี่น้อง นั่งพากันกินกาแฟก่อนสิไปยามหนู พาไปลุ้นนำกันครับเช้านี้ว่าสิ มีแต้มครับ สวัสดีครับ เช้าๆสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็พามายามดวงครับ เอาไปเมืองนำกันครับ ว่าสิมีแต้มหรือบ่มีครับ เขาก้อนที่เขาไม้ ไม้ปลาถูกครับปลาถูกครับ เช้าๆนี่สิมีพ่อแต้มมาเนาะก่อนที่เขาไม้กันยังครับ โอ้โหหลังนี่ครับพี่น้อง เมืองครับ ลมๆมีแต้มอยู่ครับ1แต้มนะครับพี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับ ใส่จะงามเลยครับ เอาท้ายเมืองน้ำกันอีกต่อไปครับ สวัสดีครับ
ผลงานคืนนี้ครับผม กับตอกเม็ดแตงเสียทิวครับ อันนี้ตอก ติ้วเสียทิวกันครับ ตอกสองตัวมันบ่เขาเลยครับ เอา1 2 3 4 5 6 7เอา7แต้มครับ ยิ่งหลุดไปสองตัวยิ่งบ่ถืออีก ยิ่งถือขาเสียบไว้ เอาตอกทิวไทโซครับผมฝากเด้อ มันๆครับวันนี้
เดี๋ยวรุดปล่อยผ้าไปยิ่งสาไปเสริมสาเส้น